สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับนับตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊ง ได้ ถูก จะบอกยังไงดีมีมติให้ศาลมีมติให้หยุดทำการนะครับแล้วก็ ต่อมาเราก็จะเจอปัญหาว่าสมาชิกของพรรคเพื่อไทยกสารซ่านเซ็นมีวิธีจัดทัพอย่างไรให้กลับมายิ่งใหญ่ ประการแรกให้กลับมาให้ได้ก่อนแล้วก็จะยิ่งใหญ่หรือไม่นั้นน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าววันนี้เราขอต้อนรับคุณศักดานพสิทธิ์นักวิเคราะห์การเมืองครับในหัวข้อ How to เพื่อไทยกลับมาใหม่วงเล็บใหญ่ด้วยสวัสดีครับคุณศักดาครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณศักดาครับ การที่คุณทักษิณ อยู่คุกเนี่ยมันทำให้พรรคไม่แตกไปมากกว่านี้ใช่หรือไม่ครับผม
ผมเห็นว่าน่าจะเป็นความหมายอย่างนั้นนะเพราะว่า แต่เดิมในการเลือกตั้งปี 66 คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ครับ
ฉะนั้น ความที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยกับการอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่สามารถที่จะ มาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงในภาคสนามเนี่ย อาจจะมีความเหมือนกันแต่ดีไปด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าคนจะเข้าหารือในเรื่องของการเมืองอย่างไร
ครับ
ถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งในช่วงใกล้ๆนี้ ฉะนั้นผมคิดว่าการอยู่ ในเรือนจำในขณะนี้ไม่มีผลกระทบ มากเท่าไหร่
ครับ แต่ว่าก็เมื่อกี้คุณศักดาบอกว่าก็ยังดีที่มีคนเข้าหาคือพูดง่ายๆเข้าไปเยี่ยมในคุกอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ การพูดคุยหารือกฎหมายไม่ได้ห้ามนี่
อ๋อครับ
กฎหมายไม่ได้ห้ามและการไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลแต่เราเข้าใจว่าไอ้กระบวนการของการถูกควบคุมในช่วงนี้
ครับ
ประกอบกับระยะเวลาซึ่งเราคาดเดาว่าจะมีการเลือกตั้งในช่วงเร็วๆนี้
อืม
คนก็เลยอาจจะจับมาโยงกันได้ว่าอ้าว ถึงแม้จะอยู่ในเรือนจำแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่แต่ถ้าหากว่าได้มีการพักโทษ และก็ เดินสายช่วยหาเสียง
ครับ
หรือแม้กระทั่งให้คำปรึกษาในการช่วยคิดค้นอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็อาจจะเป็นผล กระทบมุมกลับกับ คู่แข่งต่างๆของพรรคเพื่อไทยได้เหมือนกัน
ครับตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊งถูกศาลให้หยุดทำงานนะครับแล้วคะแนนของพรรคเพื่อไทย ตกแบบตกต่ำจริงๆอ่ะนะครับ
ครับ
แล้วมี การวางยุทธศาสตร์แล้วก็มีการประชุมพรรคใหม่มีการเลือกกรรมการมีการเลือกนู่นนี่นั่นใหม่เรียกว่าเปิดตัวแต่มันอาจจะยังไม่ใหญ่หรืออาจจะยัง ไม่แข็งแรงหรือเปล่าครับผม
ถ้ามองจากความรู้สึกเนี่ยก็ยอมรับแหละครับว่ามันอาจจะไม่ปังมันอาจจะไม่โดดเด่นหรือว่ามัน ไม่สามารถดึงกระแสเรตติ้งให้พุ่งมาได้
อืม
เรายอมรับอย่างนี้ครับ มันมีอยู่3ปัจจัย
ครับ
ปัจจัยแรกเนี่ย พรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืมอืม
ความนิยมย่อมที่จะตกลงเพราะไม่ได้ถืออำนาจรัฐ
ครับ
ประการที่2เนี่ยคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เท่าที่เปิดตัวเนี่ยสัก 3 4 5 คน รวมแม้กระทั่งคนที่ สอบไม่ผ่านในการเป็นสสเมื่อคราวก่อนด้วยเนี่ยย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย
อืม
มันก็เลยเป็นลักษณะลดเพื่อไทยแล้วไปเพิ่มภูมิใจไทย
ครับ
ประการที่3เนี่ย ในขณะนี้เนี่ย ในมุมมองของพรรคการเมืองที่จะมองเป็นคู่แข่งกันเนี่ยมันก็มีภูมิใจไทยเพื่อไทยและก็พรรคประชาชนแต่เราความเห็นความเป็นอัตลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มี นักการเมืองที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วที่เข้ามาถึงแล้วต่อยอดได้เลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้เป็นรัฐบาล
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ยจุดขายของพรรคประชาชนก็ยังขายอยู่ในลักษณะของคนเจนใหม่
ครับ
นี่คือความแตกต่างเปรียบเทียบก็เลยมองว่าพรรคเพื่อไทยไม่โดดเด่น ความเป็นจริงพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดดเด่นหรือไม่เนี่ยอดีตการอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ
อืม
ไม่ได้ชื่นชมท่านนายกทักษิณจนเกินไปนะแต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ว่ากันเป็นอย่างนั้น
ครับครับ อา
สองพรรคเพื่อไทยเนี่ยขาย นโยบาย
ครับ
และข้อ3สรรพกำลังคนการเมือง จำนวนมาก ที่ผ่านประสบการณ์ มากๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่พรรคเพื่อไทย
อืมอืม
เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอนโยบายไม่ได้ถูกนำมาเสนอผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยอย่างอดีตนายกทักษิณเนี่ย ถูกควบคุมตัว มันก็เลย มันไม่ฟูเท่านั้นนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ drop ลงไปเท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันวิธีการแก้ไขสถานการณ์ทางการเมืองนั่นก็คือเติมเต็มคนที่ออกไปสองจับคนที่วางอยู่เนี่ยในแต่ละจุดเนี่ย ที่จะลงพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งเนี่ย ก็ น่าจะเห็นว่ามีความพร้อมแล้ว
ครับ
ครับ
อืม อืม นักในฐานะที่ท่านเป็นอดีตดีกว่าอดีตก็ทำงานให้กับพรรคด้วยแล้วก็ตอนนี้มาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองเรียกว่าตอนนี้ขายเนื้อหอมเลยแหละคุณศักดาเนื้อหอมเลยช่วงนี้นะครับผมขอสอบถามหน่อยครับ
ครับ
ถ้าเป็นนักวางยุทธศาสตร์ด้วย อยากจะผ่าตัดยังไงให้เพื่อไทยได้กลับมาครับ
ลำดับแรกเนี่ยผมมองว่าจะต้องเติมคน ให้เข้ามาให้ พร้อมสู้ศึกกับพรรคประชาชนก่อน เพราะวันนี้เนี่ยอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยภาษาการเมืองก็คือเลือดไหลออก
ครับ
เลือดที่ไหลออกเนี่ยก็ไหลออกไป ก็ธรรมชาติทางเป็นธรรมชาติทางการเมืองดีหรือไม่มีเราไม่พูดวาระนี้นะ
อืม ครับ
เมื่อออกไปเนี่ยคุณต้องเติมเต็มให้คนให้ได้ก่อน
ถ้างั้นผมจี้เลยนะถ้างั้นผมจี้เลยเติมคนแบบไหนเติมคนแบบไหนเชิญครับ
เติม นี่นะ เจอคนเติมคนที่มีศักยภาพ พรรคเพื่อไทยเนี่ยแตกต่างกับพรรคภูมิใจไทยอย่างนี้นะครับว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนที่ประกอบธุรกิจกิจการแล้วเริ่มเล่นการเมือง
อืม
เป็นบ้านใหญ่แบบนครบาลไม่ใช่บ้านใหญ่แบบภูธร
อืมอืมอืม
และต่อมานี้ก็มีลูกมีหลานก็เข้ามาเล่นอยู่ได้บ้าง แต่ปรากฏว่าด้วยความที่เหล่านี้ ไม่ได้ถอยฉากออกไป เมื่อไม่ถอยฉากออกไปเนี่ย คนใหม่คนเจนใหม่หรือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแวดวงเลยเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาได้
ครับ
ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเป็นการเมืองแบบภูธร เขาเป็นบ้านใหญ่ ที่ภูธร จะสังเกตดูได้ว่าสสเขตของเขาจะไม่ได้ในเขตตัวเมืองจังหวัดเลย
โอ้
ยกเว้น บุรีรัมย์ยกเว้นอ่างทอง อุทัยธานีเท่านั้นเนี่ย
ครับ
นอกนั้นไม่อยู่ในตัวใจกลางเมืองเลย
อืม
ความนิยมของเขาอยู่รอบนอก
ป่าล้อมเมืองอืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเริ่มเอาเจนลูกหลานของคนบ้านใหญ่มาเล่นการเมืองแล้วเขาเปลี่ยนถ่ายเลือดมาอีกเจนหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
นี่คือความแตกต่างกัน ฉะนั้นการจัดทัพของพรรคที่พยายามที่จะรีแบรนด์พรรคเนี่ย ผมก็เห็นได้จากการที่ท่านสมพงษ์ลาออก หรือ คนที่อาวุโสของพรรคเนี่ยเริ่มที่จะถอยฉากออกไป
อ่า
นั่นก็เป็นนโยบายด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าการเมืองเนี่ย พอพรรคประชาชนขึ้นมาสร้างเป็นต้นแบบเนี่ยผมก็เลยมองว่า มุมมองของคนที่ มองการเมืองและสนใจการเมืองเขาบอกว่าการเมืองวันนี้มันไม่เหมือนวันก่อนคนที่จะทำงานการเมืองเนี่ยต้องเทียบเคียงอะครับเหมือนอยู่ในวัยทำงานแบบเรา
ครับ
ไม่ใช่เอาคนที่มีประสบการณ์อย่างเดียว คนมีประสบการณ์สมควรจะไปเป็นที่ปรึกษาไหม
อืม
สมควรที่จะไปเป็น ด้านหลังหลังม่านทำงานหลังบ้านไหม
ครับ อืมอืมอืม
วิธีคิดอย่างนี้เนี่ยต้องเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ข้อ2ครับขออนุญาตเลยเร็วๆว่า
เจอ ได้เลย
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเติบโตมาได้เนี่ยไม่ใช่บุคคลบุคลากรอย่างเดียวแต่เติบโตมาได้เพราะแนวคิดเชิงนโยบาย ที่นายกทักษิณได้คิดไว้
ครับครับ
และก็คิดก่อนใครและประสบความสำเร็จและเอามาใช้ทุกวันนี้
อืม อืม
ใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องฟื้นฟูต้องกลับมา ต้องฟื้นฟูแล้วกลับมาแล้วอย่าไปคิดแบบชนิดที่ให้คนเข้าใจยากอย่างเช่น สมมุติว่า เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เงี้ย โอเคก็เป็นการคิดนโยบายนั่นแหละแต่บางคนไม่เข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
อืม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 
ถ้าเป็นรากหญ้าอาจจะไม่เข้าใจเลยพ่อค้าแม่ค้าหรือคน ชาวบ้านไม่เข้าใจเลยอันนี้เป็นการคิดนโยบายแต่มันเป็นศัพท์ที่ยากเกินไปสำหรับประชาชนคนทั่วไป
เปรียบเทียบ
ไม่เหมือน
เปรียบเทียบ30 บาทรักษาทุกโรคอันนี้ get เลยเข้าใจเลยครับ
เข้าใจเลย บ้านหลังแรกรถคันแรกเงี้ยเข้าใจเลย
อืมเข้าใจเลย
ค่าแรงขั้นต่ำเงี้ยเข้าใจเลย
ใช่ใช่
แต่พอบอกซอฟต์พาวเวอร์หลายคนยังถามแล้วมันคืออะไร
กินได้ไหม
เป็นนวัตกรรมด้านไหนอะไรเงี้ย
เออครับผม
ใช่ไหม
เออ
นี่คือ ความเอา gen ใหม่เข้ามาแล้วก็ใส่นโยบายเข้าไปแต่ปรากฏว่ามันมีศัพท์เทคนิคหรือศัพท์สูงเกินไป มันเลยกลายเป็นพรรคที่ไม่ใช่เป็นพรรคของมวลชน พื้นฐานภาพรวมของประเทศ
อืมอืมอืมจริงจริง
มันก็เลยเป็นเรื่องของการให้ไม่ฟูขึ้น ในมุมมองของผมยุทธศาสตร์อย่างนี้นะ
มี
และข้อ 3อันนี้แหละที่สำคัญ
ข้อ3นะโอเค ครับ
วันนี้การเมืองเนี่ยไม่ได้มองว่าการเลือกผู้แทนไปเพื่อเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
แต่เลือกผู้แทนไปเนี่ยเขาอยากจะดูด้วยว่าหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยเป็นใคร
ครับ
นั่นก็คือการวางตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
โอ้ครับ
ตัวเนี้ย ถ้าพรรคไหนมี3ส่วนนี้ในทางยุทธศาสตร์การเมืองผมคิดว่าประสบความสำเร็จครับคือ1
ขอแทรกนิดนึงหมายถึงว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยชูใครที่เป็นนายกแล้วโดนใจก็อาจจะได้ใจไปเลยอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับแซงเลย
อื
เพราะมันเป็นปัจจัยหลักด้วยเหมือนกัน
ม ครับ
ปัจจัยหลักเหล่านี้เนี่ยจะเอาอะไรขึ้นมาก็ได้ถ้าโดนทักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันสามารถดึงเลท2ปัจจัยอื่นไปด้วยได้
อ่ะ
เช่น
ครับ
ว่าที่นายกรัฐมนตรี เช่นนโยบาย เช่น บุคลากรภาพรวม
อืม
บุคลากรภาพรวมเนี่ยมันถือว่าพื้นๆนะ มันถือว่าเป็นการจัดทัพที่มีกำลังรบพอ
อืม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 
อุปมาแบบการทหารความมั่นคงนะ
ครับครับ ขอแทรกนิดเดียว ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะเอาสามีคุณ ชื่ออะไรนะที่เป็นสามีของพี่สาว
คุณเอม
คุณเอมเนี่ยเข้ามาหนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่สองก็คือหมายถึงว่าเติมในสามข้อที่คุณศักดาวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
ส่วนพรรคก็เติมนโยบายเข้าไปแบบไม่ให้ขายฝันต่างๆครบเครื่องไหมครับคนนี้
ในมุมมองผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าจับตามอง และก็ดีมาก
ครับ
ครับส่วนจะใช่หรือไม่ก็ต้องรอดูนะเพราะอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ว่า เป็นการถามดูว่ากระแสรับไหมเนื่องจากเขาเป็นคนใกล้ชิดกับอดีตนายกทักษิณ
แต่ปัญหาคือการใกล้ชิดมากๆแบบนี้วงวานนามสกุลหรือคนใกล้ชิดมากๆเนี่ยจะกลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกโจมตีด้วยไหมครับว่าสุดท้ายก็หนีบารมีทักษิณไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอน แน่นอนอันเนี้ยในทางการเมืองเนี่ยเวลาอีกคนนึงเนี่ยมีจุดเด่นขึ้นมาเขาก็หยิบจุดเด่นเพื่อให้มาเป็นจุดด้อยใช้จุดเดียวกันนี่แหละ
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันต้องถามที่ครับว่า เหลือพรรคไหนที่ไม่ดูทรงแล้วเหมือนกับไม่มีความเป็นเจ้าของพรรค
เอา
พรรคกล้าทำมีเจ้าของพรรคไหม ลูกพรรคเนี่ยสามารถโหวตหรือคิดค้นอะไรได้บ้างไม่ได้ ผมพูดเพื่อเปรียบเทียบนะ
อันนี้เห็นชัดอันนี้เห็นชัดครับ
พรรคภูมิใจไทย
อันนี้ก็
มีเจ้าของพรรคไหม
มี
ก็มีคนในสกุลเยอะแยะไป
กุนซือโดยควบคุมนามสกุลดูเอาเราเช็คจากนามสกุลมีไม่กี่คนที่คุมอยู่
ครับ
อ่า
ถูก ผมพูดตรงๆเลยอย่างเช่นด้วยความเคารพชิดชอบอย่างเงี้ย ไทยเศษอย่างเงี้ย อ่างทองที่อ่างทองอย่างเงี้ยปริศนานันทกุลอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เห็นไหมครับ
เอาไปพักเอาพรรคประชาชนบ้างพรรคประชาหลายคนก็บอกว่าโอ้เจ้าของนี่จริงๆวงเล็บนะคุณธนาธรนั่นแหละ
ก็
support อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรประมาณนี้ไหมครับ
ก็จึงใช้คำเลี่ยงไปว่ามีจิตวิญญาณ
อ่า
มันอาจจะ มีอิสระระดับหนึ่งเนี่ยแต่หลีกหนีไม่พ้นละครับเราดูง่ายๆแหละครับใช้ตึกที่ไหน
อ่า ครับครับ
ใช้งบประมาณค่าน้ำค่าไฟ ค่าเจ้าหน้าที่จากตรงไหน
ครับไม่แปลกเพราะฉะนั้นไม่แปลกเรื่องนี้ข้ามได้อ่าครับผมเอ่อ
แต่ ไม่แปลกเรื่องนี้ แต่เราต้องยอมรับว่า ถ้าเพื่อไทยจะพยายามอธิบายแต่จะอธิบายขึ้นหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นความเป็นจริงว่า
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยโดยหลักการและเล่นการเมืองไม่ได้อยู่แล้ว
อืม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 
รัฐธรรมนูญน่ะห้ามไว้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ท่านเนี่ย ด้วยความเคารพคือแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ได้ทำเหมือนตัวเล่นต้องทำไม่ให้เหมือนตัวเล่น
ครับ อ่า
เพราะถ้าตราบใดทำเหมือนตัวเล่นเนี่ย ประโยคหรือวาทกรรมว่า เนี่ย นอมินีทักษิณ เนี่ยไม่พ้นตระกูลชินเนี่ยมันจะหลอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคนฟังแล้วก็อินซะด้วย
ครับใช่ใช่
อันนี้ต้องแก้ต้องยืนระยะ
ครับ
อดีตนายกทักษิณต้องยืนระยะกับพรรคเพื่อไทย ไม่มีใครห้าม อดีตนายกทักษิณต้องยืนระยะกับว่าที่นายกรัฐมนตรีหรือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคต
ครับ อืมอืมอืมผมขอผมขอตั้งคำถามนิดนึงนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับพรรคประชาชนพรรคประชาชนเล่นในแง่ของ
พรรคเพื่อไทยจะดีขึ้น ครับ ครับ
โดยรวมๆเช่นสุราเสรีเอ่ย LGBTQ เอ่ยเอาชาติพันธุ์เอ่ยเขาเอาคนตรงนั้นจริงๆมาเป็นตัวแทนจริงๆไม่ใช่เอานายทุนมาแล้วก็ใส่นโยบายว่า
ครับ
เข้าใจ LGBTQ เข้าใจชาติพันธุ์ไม่ใช่เขาเอาคนแบบนั้นจริงๆมาเป็นผู้แทนแล้วก็ได้ ไม่เปลี่ยนวิธีคิดกับการที่เอานายทุนไม่ว่าจะเป็นภูธรหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ย จะดีขึ้นไหมครับ
หมายถึงเพื่อไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
ดีแน่นอน ดีแน่นอน
แต่เขาจะเอาหรือไม่เพราะว่ามันต้องมีนายทุนแต่ละ พื้นที่มาเป็นฐานไหมครับ
คือ มันต้องแบ่งแยกอย่างนี้ครับคนที่ทำหน้าที่เป็นนายทุนเนี่ยก็เป็นนายทุน แต่ถ้าหากว่า จะไม่อยู่ในภาพของนายทุนถึงแม้จะออกทุนแต่อยู่ในภาพของผู้เล่น คุณก็ต้องมีศักยภาพและให้เห็นว่าเป็นผู้เล่นที่ดีได้
ครับ
อย่าไปเป็นนายทุนแล้วก็โดดลงมาเล่นในขณะที่มองศักยภาพว่าเอ๊ะคุณเป็นผู้เล่นที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
มันจะเป็นจุดด้อยเลย
อ๋อ โอเคโอเคคือเป็นนายทุนแต่คุณจะส่งใครเป็นผู้แทนก็คุณก็ไปชักใยอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างงี้ป่ะ control อยู่เบื้องหลังอย่างงี้ป่ะ
ก็ ขออนุญาตอย่าไปใช้คำว่าชักใยถ้าโอเคแต่ความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> อาๆครับผม
คือสังเกตไหม อย่างพรรคภูมิใจไทยวันนี้รัฐบาลเนี่ย ใช้ตัวแทนของคนในสกุลมาเป็นทั้งนั้นเลย
อาจริง
แต่ทำไมสังคมไม่ติติงหรือแลไม่เห็น
ๆอืมอืม
ผมว่าแลเห็นนะ
อืม
แต่มันไม่มีการตอบโต้ในลักษณะเชิงประเด็นแบบนี้ว่ามันต่างอะไรที่ถูก เป้าโจมตีไปที่เพื่อไทย
ครับครับ
เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย โปรไฟล์หรือการทำงานเนี่ยมันพอไปได้ไง
โอ้จริงจริงๆอันนี้เห็นจริงๆคือคนรุ่นใหม่อายุ30-40ทำงานจริงๆอะ
อย่างเช่นคุณชัยชนกเนี่ยไม่เคยเป็นรัฐมนตรีมาถึงมาเป็นดีเลยเนี่ยคนก็จับจ้องมองดูเนี่ยเพราะเขาไต่เต้ามาจากแต่เป็นเลขาธิการพรรค
นะ อา อาๆๆ
คือใช่นามสกุลชิดชอบเนี่ย ก็เป็นคือได้มาเพราะการสนับสนุนแรงสนับสนุน
อาๆๆๆ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะคนเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแต่คนก็ไม่ปฏิเสธว่าเอ้ยแต่เขาก็มีโปรไฟล์มีบุคลิกมีท่วงทำนองของคนทำงานการเมืองและจะก้าวขึ้นสู่การเป็นนักบริหารได้นะ
ครับ
คุณสบิดาเงี้ย
อา
ก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยมาแล้วแต่วันนี้เป็นว่าการเลย
ครับ เปรียบเทียบ
ซึ่งเขาเป็นผู้หญิง
อ่าเปรียบเทียบ
ก็ว่ากันไปเลย
ถ้าเราลองเปรียบเทียบตอนที่คุณ คุณอุ๊งอิ๊งถูกอุ้มมาให้มาเป็นเนี่ยโอ้โหอะไรว่าซอฟต์แวร์ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเอามาอีกแล้วมาเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเปรียบเทียบกันชัดไปหน่อย
ใช่ แล้วก็ได้ ผมวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะว่า พอคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีสถานการณ์จำเป็นเพราะต้องเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ่าเออ
พอไปแสดงท่วงทำนองแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ที่ปฏิเสธว่าเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ
คนก็อาจจะไม่ได้ติดใจเท่าไหร่แต่พอมาอยู่ในบทบาทของแม่ทัพผู้นำรัฐบาลเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
มันเห็นความชัดเจน จนพูดว่า มือไม่ถึง
อ๋ออ๋ออ๋อจริงจริง ครับ
ใช่ไหมและท่วงทำนองของท่านเนี่ยคืออย่างที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย เป็นลูกคนมีเงินเนี่ย เป็นลูกอดีตนายกทักษิณเนี่ย
ครับ
เงินก็มี อำนาจ ในการบริหารประเทศก็เคยผ่านมา
ครับ
ก็เคยสบายพอสบายเนี่ยข้อด้อยของมันคือทำให้เป็นนะ
อืมอืม ครับ
พูดด้วยจิตวิญญาณเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอบแบบความเข้าใจเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อนะ โอ้โฮผมชอบคำนี้มากตอบด้วยจิตวิญญาณมันไม่มี inner อะ <chuckles> มันไม่มี
ไม่มี inner
ไม่มี inner อ้าวคุณ
คือจะพูดแรงกว่านี้เดี๋ยวก็เกรงใจท่านนะแต่ผมไม่อยากสะท้อนไปให้เห็นว่า
<laughs> คุณศักดา
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะกลับมาเป็นใหญ่ได้เนี่ย
อืม
ยกเครื่องเพื่อไทยยกครึ่งประเทศน่ะมันต้องยกจริงๆอย่าเอาแค่วาทกรรม
ครับครับครับ คุณศักดาเหลือเวลา5นาทีคุณศักดาปล่อยไม้เด็ดปล่อยทุกอย่างเลยให้ผมหน่อยนะครับให้คุณผู้ชมหน่อย
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวเป็นแบบณัฐวุฒิ
ในข <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ในขณะที่กำลังเป็นฝ่ายค้านอยู่เนี่ยทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันคือจะค้านอะไรก็ได้ในประเด็นใดๆบ้างแล้วก็เพื่อที่จะโดดเด่นขึ้นมาเลยเช่นฟันเลยในเรื่องของสแกมเมอร์หรืออะไรคือเพื่อที่จะให้ตัวเองเด่นขึ้นมามีอะไรบ้างครับผม
ครับ วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะบริหารแล้วเป็นฝ่ายค้าน
อืม
คนเนี่ยมีความเข้าใจคนทางการเมืองมีความเข้าใจและมีความคาดหวังว่าฝ่ายค้านคืออะไร ฝ่ายค้านไม่ใช่เพียงหน้าที่ในการออกกฎหมายอย่างเดียว
อืม
ฝ่ายค้านต้องตรวจสอบรัฐบาล นี่ต้องกลับมาทำหน้าที่นะ จะบอกค้านไม่เป็นก็ไม่ใช่หรอกเพราะวาทกรรม ฝีปากของคนเพื่อไทยเนี่ยจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ ใช้ได้
โอ้ครับ
แต่วันนี้เนี่ยในฐานะที่ผมเคยเป็นทำหน้าที่สื่อสารของพรรคเพื่อไทยมาก่อน
จ้ะ
คนที่เป็นโฆษกของพรรคหรือทีมโฆษกทีมสื่อสารของพรรคเนี่ย ผมใช้คำว่า อ่อนด้อยกว่าสถานะที่เขาอยู่นะ
โอ้ครับ
ไม่ได้ คือต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบก่อน โฆษกต้องตรวจสอบหรือพลพรรคของพรรคเพื่อไทยต้องตรวจสอบเพราะคุณเป็นฝ่ายค้าน สอง ถ้าเป็นฝ่ายค้านแล้วสร้างสรรค์เนี่ย คุณต้องชี้แนะด้วยเพราะตรวจสอบแล้วเนี่ย เห็นความบกพร่องถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของการทุจริตนะ เป็นเรื่องของ การทำไม่สมศักยภาพ
อืม
หรือทำแล้วมินเมที่จะไม่สู่เป้าหมายไม่สู่ความสำเร็จเนี่ย ต้องนำเสนอ ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
วันนี้เนี่ย ในเวทีโลกเนี่ย เกาหลีใต้เนี่ยเขา ทำหลายอย่างเลยกับพวกสแกมเมอร์ที่กัมพูชา
อ๋อครับผมอืม
ถามว่าทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำ
อืม
ผมไม่คิดหรอกนะว่ารัฐบาลไทยไปเกี่ยวข้องแต่รัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องประกาศท่วงทำนองเลยเพราะมีคนไทยขอให้กัมพูชาเนี่ยทำการสำรวจตรวจค้นว่า มีคนไทยที่ถูกหลอกลวงจากแก๊งสแกมเมอร์ไหม
ครับ
ข้อสองต้องให้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาไปทำงานร่วมกันเลย หรือสาม ตั้งคณะที่ปฏิบัติการอย่างแท้จริงร่วม ใน UN ในสหประชาชาติเลยไปแสดงเวทีอย่างเนี้ย คือพรรคเพื่อไทยจะต้อง หยิบจุดเด่นมาไม่ใช่โจมตีเพื่อเป้าหมายเอาชนะค้าคานอย่างเดียว
ครับ
แต่ ต้องเป็นเป้าหมายในลักษณะการติงรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยก็ฝีมือไม่ถึงเหมือนกัน เพื่อขอคะแนนจากประชาชน ให้เพื่อไทยกลับไปเป็นรัฐบาล และถ้ามาลองหงอยกันอย่างนี้เนี่ยไม่ได้
อือฮึ
วันเวลาผ่านไป กว่ารอเวลาการเลือกตั้งพอเลือกตั้งแล้วก็แพ้ เวลาสู้แล้วตั้งเป้าว่า ชนะก็ได้ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ เวลาวางยุทธศาสตร์เนี่ยชนะก็ต้องชนะภูมิใจไทยที่กาญจนบุรีเนี่ยเขาบอกต้องชนะ
อืม
พอบอกต้องชนะแล้วมันจะมี2 3 4 5มาเลย
ครับ
เห็นไหม
ครับถ้าเพื่อไทยจะสร้างฮีโร่ให้มันชัดๆแล้วเป็นเหมือนกันจอมพลังเพื่อให้เห็นผลงานเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนั้นได้ไหมดีไหม
ดีครับ แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่าในขณะเพื่อไทยขาลงเนี่ย หลายคนเนี่ยที่มีศักยภาพที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการเมืองนะ เขามีความรู้สึกว่า ไม่เหมาะที่จะเข้าไปตอนนี้
อ๋อยังไม่เหมาะ
อันนี้มันเป็นปัญหาขององค์กรครับ
ครับ
ถ้าโดดเด่นใครก็อยากเข้า
อ่า
เป็นเรื่องธรรมดาแต่ ถ้าคุณจะแสดงว่าคุณเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ เป็นพรรคการเมืองที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีอิทธิพลในทางการเมืองเช่นอดีตนายกทักษิณ
ครับ
และมีขีดความสามารถจริงๆคุณต้องทำได้
ค้างไว้ตรงนี้ก่อนที่ค้างไว้ก็คือเวลาหมดซะก่อนเดี๋ยวเราไปต่อตอน2กันนะครับคุณศักดาวันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณศักดานพสิทธิ์นักวิเคราะห์การเมืองในหัวข้อ How to เพื่อไทยกลับมาใหม่วงเล็บต้องใหญ่ด้วยวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
และวันนี้ผมและแขกรับเชิญต้องขอลาแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ